สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากมาทำให้ดูว่าตัวอย่างการใช้น้ำเชื่อมดอกมะพร้าวนะคะ ที่บ้านง่ายๆมากเลยทำยังไง คืออย่างน้องน้องฟ้าใสเนี่ยชอบกินของหวานแล้วก็ชอบกินนมไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เลยทำให้นางกินนมพืชบ้างนะคะ อยากให้ลูกกินนมแบบว่าที่หลากหลายค่ะ ตอนนี้ก็เลยทำเขาชอบกินนม brown sugar เนาะ ตอนนี้เราก็ดัดแปลงเป็นนม นมพืช น้ำเชื่อมดอกมะพร้าวแทนนะคะ วิธีทำก็คือ นี่ เราก็จะเอาแก้วนะคะ หลอกเด็กใส่แก้ว เอาน้ำแข็งใส่ เราก็เอาน้ำเชื่อมนี้ ตึ๊ด บีบยากมาก ที่จริงเราต้องบีบ เอานี้เลย อ๋อ ยังไม่ได้เปิด <laughs> นี่ ตึ๊ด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 แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอานม อ่า ที่มีอยู่ในตู้เย็น ปึ๊บ ใส่ลงไป ชื่อ นี่เราก็จะได้ นม brown sugar แบบที่ healthy เออปลอดภัยต่อสุขภาพมากกว่านะคะ แค่นี้ก็หอมหวานแล้ว หรือว่าเอากาแฟใส่ลงไปอเมริกาโน่ธรรมดาก็จะกลายเป็นไอซ์คาราเมลแมคคิอาโต้เอาชน หอมหวานอร่อยมาก อืม ต่อมาเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ที่เล่าว่าไปซื้อ มะพร้าวกะทิค่ะ เวลาที่แบบกินน้ำแข็งใสเนาะให้ไม่กี่ชิ้นไม่สะใจเลยนี่จ้า ซื้อมาเลยทั้งลูกแล้วก็เอามาเฉาะเองนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ากินมะพร้าวกะทิแล้วจะแบบว่าอ้วนไขมันอุดตัน อะไรก็ตามที่มาจากมะพร้าว สังเกตไหมคะ น้ำมันมะพร้าว เดี๋ยวนี้เขาก็เอามาทำอาหารเนาะ น้ำตาลมะพร้าวเห็นไหมคะ ก็มีค่า glycemic index ต่ำ แล้วก็เนี่ยค่ะ แม้แต่มะพร้าวกะทินะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้อ่านนะคะ ว่าเขามีประโยชน์ยังไงนะคะ เป็นของว่างที่มีไฟเบอร์สูง แล้วก็มีสารที่ว่าพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะไปช่วยฆ่าเชื้อในลำไส้ ปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ด้วยนะคะ อะโวคาโดค่ะ เวลาซื้อมา แล้วมันอ่อนนะคะ เราก็เอามาดัดแปลง อย่างวันนี้เป็นวันที่ดาวกินพืชนะคะ เราก็จะกินอะโวคาโดกินมันหวานอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้มันหวานอยู่นอกฤดู มันจะไม่หวานเหมือนที่เคยกินมาช่วงก่อนๆนี้นะคะ เราก็เอามาปรับกินว่าอ่าอาจจะเอามาใส่มันหวานที่มันไม่หวาน หรือว่าตอนนี้คืออะโวคาโดที่ซื้อมาแล้วมันอ่อนนะคะ ก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ อะโวคาโดนี่ก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากนะคะ เขามีกรดไขมันที่ดีกับร่างกาย ซึ่งร่างกายจำเป็นที่จะต้องใช้ไขมัน ก็ควรจะเป็นไขมันที่มาจากพืชนะคะ มีโอเมก้าสาม มีวิตามิน อี ดีต่อผม ดีต่อผิวนะคะ แล้วก็มีวิตามิน เอ ด้วยนะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาเอ่อก็จะมีผลในเรื่องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วย เมื่อมี มะพร้าวกะทิและอะโวคาโดแล้ว เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แทนที่จะเอาไปจิ้มกับคาราเมลข้นๆเหมือนที่เขาขายกันนะคะ เราก็แค่ มี อันนี้ ราดลงไป ตืดๆ น่ากินมาก แค่นี้เอง แล้วก็ใส่นมลงไปก็ได้นะคะ แทนน้ำกะทิ แต่ว่าเป็นอันนี้จะเป็นนมถั่วเหลือง เราก็จะได้คล้ายๆกับแตงไทยน้ำกะทิ แล้วก็ใส่มะพร้าวกะทิลงไป อ่า ก็เป็นวิธีใช้น้ำเชื่อมดอกมะพร้าวง่ายๆนะคะ หรือว่าที่บ้านใครมี Air Fryer นะคะ เอาขนมปัง เข้าไปอบเป็นขนมปังกรอบนะคะ เอาออกมาอยากจะทานเนยก็ได้ เนย เนยพืชหรือว่าเนยปกติก็ได้นะคะ แทนที่จะแบบว่าไปซื้อขนมปังกรอบเคลือบน้ำตาล หรือว่ากินขนมปังเนยนม เราก็เอาขนมปังไปอบกรอบ เลือกขนมปังที่ healthy ขึ้นมาหน่อย อาจจะเป็นขนมปังโฮลวีตหรือขนมปัง gluten free อะไรแบบนี้ หรือว่า sourdough ก็ตามนะคะ เอาไปอบกรอบปุ๊บ เอาออกมา ปาดเนยแล้วก็ราดราดน้ำเชื่อมตัวนี้แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมีเมนูทั้งเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กาแฟนะคะ ยามบ่ายจะกลายเป็นไอซ์คาราเมลแมคคิอาโต้ soy latte เลยนี่แหละ แล้วก็มีขนม อะโวคาโด น้ำกะทิที่ไม่ใช่กะทินี่มีประโยชน์มากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ